นี่กำลังออกเดินทางนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2551
ตื่นมาเร็วๆหน่อยมึงอ่ะ
นี่คนขับนะครับ พี่ชาย เอครับ ซื่อบื้อ
ป้านะ6 โมงแม่งออกจากบ้าน7 โมง
นี่บ้าครับบ้าหันหน้ามาหน่อย ไม่ยอมหันหน้านะครับ
หันทำอะไรอ่ะ
มองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยเก็บว่าออกเดินทาง
ซื้อปลาซื้อเท่าไหร่
เอ้ให้มาซื้ออะไร
ส่วนนี่
น้องชายคนเล็กครับ ขยันอ่านหนังสือมากครับ
ไอ้เบื้องเอกครับ เบื้องเอกน้องชายคน
เออใส่เสื้ออย่างนี้บ้างไม่ใส่โหเออ
เล็ก มันก็มีน้องชายอยู่คนเดียวครับไม่ใช่น้องชายคนเล็ก
ไม่ให้แต่ละตัวสวยๆไม่ใส่
เบื้องครับเบื้อง
เก็บไว้จนเก่า
อะไรวะก็มีตัวนี้ตัวเดียวมี
โอเค
อะไรวะ
เวลา
สีเขียวอะไรตัวตั้ง2,000 กว่าบาท
สีเขียวตัวไหนอ่ะ
7:05 เริ่มออกเดินทางครับ
มีสีเขียวด้วยเหรอ
มีสีเขียวอ่อนสีเขาสั้นน่ะ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปถึง
ตัวตั้ง2,000 กว่าบาท
ไม่มีอะสีเขียว
ชลบุรีพนัสนิคมนะครับ
นี่ให้ไว้ตั้งเป็นปี10 ปีแล้วมั้ง
งาน100 วัน งาน100 วัน 100 วัน งาน 100 วันของ
ซูมตรงไหนซูมตรงไหนซูมตรงไหนซูมตรงนี้อ่ะ
โซ้ยโกว นู่นดินู่น สงสัย มองกล้อง อะไรของมึงอ่ะ
ถ่ายในกระจกไป
อ๋อซื้อมือนี่จะติดกล้องให้ได้อ๋อนึกว่าอะไรครับ ซื้อมืออยากติดกล้องบนกระจกอ๋อตอนถ่ายหน้าตรงๆไม่ยอมถ่ายครับอ๋อโอเค เรียบร้อยครับ ปั๊บ
848 ถึง 860 จุดตามลำดับ
ไอ้ขอโอ้ย
เอาอะไร
นอกจากนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังคาดการณ์แนวโน้มค่าเงินบาทในสัปดาห์หน้าว่าอาจมีกรอบการ
เปล่า จะถ่ายไงว่าเริ่มเดินทาง
ทำไมไม่สั่นเหรอ
เคลื่อนไหวที่ 32.40 ถึง 32.65 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
สั่นเนี่ยให้ลองสั่นเลยครับเพราะมือเราถือสั่นยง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 
สั่นนั่นจะไปดูได้ไงว่าปุ๊บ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 
ให้เห็นว่าเดินทางก็ต้องมีการเราสั่นตึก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  นี่กำลังจะขึ้นทาง วงแหวนนะครับ
เขาเรียกสะพานกาญจนาภิเษก
วงแหวน โอ้ย
เกาะแน่นๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวบี ต้องถ่ายสะพานนู้นด้วยสะพาน
คำที่เขียนปอปลารอเรือไม้หันอากาศคอไข่ออกเสียงได้สอง
อันนู้นน่ะสวย
สะพานไหน
อย่างคือปรักและ
นี่ไง
สะพานที่เดี๋ยวขึ้นไปนู้นแล้วมองสะพานอันนู้น
ปรับ ถ้าหมายถึงการออกเสียงว่า
นี่ไงเห็น
น่ะสวย
ปรัก
แล้วโอเค
มักใช้กับคำว่าหักพังหรือปรักหักพัง
นี่เห็นสะพานชัดๆครับชัดๆนะชัดๆชัด
หมายถึงชำรุดและพัง ใช้แก่สิ่งก่อสร้าง
ๆโอ
เช่น
้ตีโค้งเร็วจริงๆครับ
มีซากกำแพงปรักหักพังอยู่ใกล้แม่น้ำ
อ๋อนี่มันวงแหวนนี่ใช่ปะ
รอบๆเจดีย์เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง
วงแหวนรอบนอก
ถ้าใช้ประกอบกับคำปรำ
เอ้าทำไมมาเร็วจังวะนึกว่ามาขึ้นอุตสาหกรรม
ซึ่งแปลว่ารุมกล่าวโทษ จะออกเสียงว่าปรับ
อุตสาหกรรมก็ อ้อมเนี่ย
แล้วทำไมไม่ขึ้นอุตสาหกรรมอ่ะค่าเท่ากันน่ะ
รำหมายถึงกล่าวโทษหรือ
อุตสาหกรรมมันไม่ต่อเชื่อม
อ้อม
ให้การใส่ร้ายผู้อื่น
นี้เลย
มันก็ลงที่เดียวกันไม่ใช่หรือ
เช่น เขา
คนละ
ว่า
ปรักปรำเพื่อนว่าขโมยเงิน
ที่
ก็ลงที่เดียวกันน่ะตรงไอ
เขาถูกปรักปรำว่ากำลังดำเนินการล้มล้างรัฐบาล
้
ไหน
อะไรวะสำโรงอ่ะ
จำเลยอ้างว่าพยาน
คนละที่
นี่มันหัวเฉียวเลย
ถูกเสี้ยมสอนให้ให้การปรักปรำเขา
รักภาษาไทยต้องใช้ให้ถูก
อันนี้ถ้าไปเรา
ออกไปลงอันนั้นแล้วขึ้นตรงนั้นไม่ได้เหรอ
มีปัญหาการใช้ภาษาไทย
ไม่ได้มันต้องวิ่งไปไกล
สอบถามได้ที่
ก็วิ่งไปตรงหัวช้างไม่เหรอ
ราชบัณฑิตยสถาน
เอออันนี้มันไปถึงช้างเลยไง
โทรศัพท์หมายเลข 0 2356 0466 ถึง 70 หรือที่ www.royin.go.th
แต่มันเก็บตังค์ก็เลิกขึ้นแล้วใช่ไหม
มันก็ขึ้นอยู่ดีอ่ะไม่ต้องไปขึ้นทางด่วนบางนา
อ้าวถ้ามันเก็บตังค์ก็ขึ้นอุตสาหกรรมดิแล้วก็ไปล้อเอาแค่นั้นเอง
ช่วง 1 นาทีกับกพฐ การขับรถที่ปลอดภัยเมื่อนั่งประจำที่คนขับแล้ว
อ๋ออะไรไปล้อสำโรงก็ติดตาย
ต้องปรับกระจกรถสองข้างและสองหลังให้อยู่ในระดับ
มันมีทางเลี่ยงแล้วเว้ยถนนตัดใหม่
เออ
ที่เหมาะ
วิ่งเลียบ
ตัดใหม่ตอนไหน
สม
วิ่งเลียบกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันวิ่งเลียบกันเลยอ่ะ
รัดเข็มขัดนิรภัยและต้องระมัดระวังพื้นที่ด้านขวาและด้านซ้ายของรถ
บ้ามันสร้างไม่เสร็จ ถ้าสร้างเสร็จมันเรียบมามันก็ไอ้นี่อยู่ดีมันต้องมาเก็บตังค์
ที่ไม่สามารถมองเห็นจากกระจกสองข้าง หรือที่เรียกกันว่าจุดบอด
ไม่เก็บถ้าเหมือนมอเตอร์เวย์ไม่เก็บถ้าวิ่งเลียบแต่มันจะไม่วิ่งเลียบสุดทางแค่นั้นเอง
โดยต้องหันหัวและมองข้ามไหล่ไปในทางซ้ายหรือขวา เพื่อตรวจสอบว่ามีรถอยู่ในจุดบอดหรือไม่
อ้าวมีรถเมล์วิ่ง
ก่อนตัดสินใจเปลี่ยนช่องทางแซงหรือเลี้ยวรถ
ทำไมมีรถเมล์วิ่งแล้ววะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ข้างหลังวิ่งผ่านไป
ใช้บริการชำระภาษีรถยนต์ผ่านช่องทางเลื่อนล้อต่อ
ตลก
จริงๆรถยูโรด้วย
ภาษีได้ที่กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งเขตพื้นที่
วิ่งจอด
1-4 และสำนักงานขนส่งอีก 8 จังหวัด
เนี่ยเอกนี่ถ่ายไปตอนเนี้ย
ด้วยความห่วงใยจากกพฐกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ทั้งเมฆทั้ง ทำไมเมฆเป็นอย่างนั้นวะ
ไฟไหม้
กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ควัน
เออไม่ใช่ไม่เอาแบบนั้นแหละ
ไฟไหม้
ไม่ใช่เมฆเมฆ
จริงไฟไหม้
มันเมฆเป็นอย่างนั้นขึ้นมาขึ้นมา
ไฟไหม้จริงๆไฟไหม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟไหม้เมฆ
บ้าไฟไหม้มันไม่เป็นอย่างนี้มันไม่เมฆ
สามัคคีที่สำคัญที่สุดคืออะไร ก็คือสามัคคีในชาติ
ชอบสะพานในนี้มากกว่าอุตสาหกรรมอ่ะแม่งเห็นแม่น้ำสองเส้น
ไม่ใช่ว่าความสามัคคีเป็นคณะไม่ดี
เท่กว่า
แต่ต้องระวังถ้าสามัคคีกันแต่ว่าไปก้าวก่ายหรือ
กรุงเทพ
น้ำ
ไปทำให้
แม่ง
สองเส้นบ้าเลยแม่น้ำเส้นเดียวกันนะ
ผู้อื่นเดือดร้อน ในสถาบัน
ก็เส้นเดียวกันแต่หมายถึงเห็น
ก็เป็นความผิด
สองช่อง
ถ้าสามัคคีในสถาบันไปทำให้คนอื่นเสียหายหรือเดือดร้อนก็ไม่ดี
กรุงเทพแม่งตลกนะมีหมอกอยู่ที่โคนตึก
เพราะทำให้เสียหายต่อสามัคคีของชาติ
ประเทศอื่นเขาหมอกอยู่เหนือตึกกันนี่หมอกอยู่โคนตึก
มองที่ไหนแล้วควัน
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 3 เมษายน 2503
ขณะนี้เวลา 7:19 น.ต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศ จีนเตรียมการขั้นสุดท้ายเพื่อระบายน้ำออกจากทะเลสาบที่ก่อตัวขึ้นหลังแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในมณฑลเสฉวนเมื่อเดือนที่แล้ว
ไป
เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหม่น้ำไหลทะลักท่วมบ้านเรือนของประชาชนกว่า
ลง
1 ล้านคน สถานีโทรทัศน์ของทางการจีนรายงานเมื่อวานนี้ว่าเจ้าหน้าที่เริ่มใช้เฮลิคอปเตอร์ทยอยนำคนงานออกจากพื้นที่แล้วหลังจากขุดเพื่อทำทางน้ำไหลของกำลังหลายร้อยนายเสร็จสิ้น
เนี่ยเมฆเห็นไหมควันไหม นี่ก็จับเนี่ยไม่นั่งหลัง
เนี่ย
กระเป๋า เราพอบอหินได้หรือเปล่าเอง
ก็บอกให้โทรซื้อนี่ไปเลยยังไม่ต้องมาวันจันทร์ บอกให้ซื้อไม่ซื้อไว้
บอกในวันศุกร์ไม่ต้องยอมมา
โอเคครับ นี่เดินทางอยู่บนวงแหวนอุตสาหกรรม เราก็ จะหยุดพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เก็บภาพช้างสามเสียน
อ้าวไม่ถ่ายช้างอ่ะพี่
ถ่าย
นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายด้านข้างเห็นชัดกว่า ด้านหน้าไม่ค่อยเห็น โอเค ช้างนะครับช้างสามเสียน
เออแล้วกดดูภาพก่อนยังไง
อะไร
กดดูภาพทำยังไง
แบบปุ่มสามเหลี่ยม
ก็ฉันไม่ใช่เด็กและยังมาหาว่าฉันคนนี้เป็นเด็กก็โต
กำลังวิ่งเข้าเส้นบางนาตราดนะครับ ถ้าเราตรงไปจะเป็น บางปะอิน นะครับเข้ามอเตอร์เวย์
ใกล้ๆตัวเธอ
แต่เรากำลังจะเข้าทาง
ไปชื่นไปชมที่คนอื่น
บางนาตราด
ให้ฉันทำตัวเก๊ๆกังๆแบบนี้
นะครับบางนาชลบุรีครับ เลาะไปครับ
ว้าวว้าวว้าว มามามา ว้าวว้าวว้าว มามามา ว้าวว้าวว้าว
การเดินทางนะครับ มุ่งสู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ เราก็จะดูเห็นทางวิ่งคดโค้งคดเคี้ยวมากนะครับ ซึ่งถ้าไปทางนี้นะครับ ก็คือ ไปบางปะอิน โอเค วิ่งสู่ พนัสนิคมชลบุรีนะครับ เราจะตรงไปเรื่อยๆ ตามเส้นทาง ถนนบางนาตราดนะครับ นี้กำลังเข้า พนัสนิคมนะครับ วิ่งตามรถบขส.อยู่วิ่งตาม
นี่มันต้องถ่ายที่ว่าการอำเภอนี่
นี่ว่าการอำเภอ
ไม่ถ่ายป้ายต้องไปถ่ายตัวราคาเลยนะ
อ้าว
จะถ่ายก็ต้องถ่ายป้ายว่านี่เข้าวัดนั้นแล้ว
กับถ่ายเส้นทางไง
ถ่าย มันต้องรู้จักถ่ายแล้วถ่ายป้ายมันยังจะมีสัญลักษณ์บอกจะได้รู้ ไปถ่ายบ้านมันที่ไหนก็มีบ้าน
ไกด์กำกับอ้าวเราก็ถ่ายแล้วดูว่าเส้นทางนี่วิ่งยังไงอะไรยังไง
เส้นทางที่ไหนมันก็มีแล้วกันนะมันก็เหมือนกันหมดต้องถ่ายป้ายอย่างนี้นี่ จะถ่ายกล้องมันต้องรู้จักเทคนิค
นี่คำแนะนำนะครับ
อย่างเงี้ยป้ายข้างบนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องถ่ายไปถ่ายบ้านมันก็เหมือนถ่ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เนี่ยถ้าจัดสารอย่างเงี้ยต้องถ่ายอย่างอื่นนะมันไปที่ไหนก็เหมือนกันหมด
ไม่ได้อยู่หน้ารถจะไปเห็นอะไรเราอยู่หลังรถนี่ต้องถ่ายจากตรงจุดที่เห็นแค่เนี้ย เลี้ยวขวาข้างหน้าครับเลี้ยวขวา
เนี่ยป้ายอย่างเงี้ยมันต้องถ่าย
ไอ้ตรงนี้เป็นวันเวย์ไปแล้วใช่ปะ
วันเวตั้งสมัยไหนแล้ว
ครับ จากแหล่งจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
หรือทางตลาดมันเปิดยังมันยังไม่เปิดใช่ไหม
ตรงไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เอาตลาดใหม่เสร็จแล้วเหรอปะ
ยัง
อ้าวเนี่ยมันปิดประตูอยู่เนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เปิดยังไม่เปิด
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
โกพฤศจินั่นน่ะ
นะครับกำลังเข้าแล้วครับกำลังจะถึงบ้านแล้วครับ
หาปะโกก่อนปะ
เลยครับ
ไปวัดกันด้วยยังอยู่ไหม
รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า
เปิดประตูยังอยู่
โอ้รถแน่นจริงๆครับพนัส นี่นะครับนี่นะครับถึงบ้านนะครับ
นั่นมันปิดประตูนี่หว่า
นี่นะครับ
แล้วไปกันนะวะ
รถกระบะยังอยู่นี่
ฮะ
รถกระบะยังอยู่รถนี่ยังอยู่นี่ครับถึงบ้านแล้วครับ
จับไปงั้น
โอเคครับ นี่นะครับรถที่
ไปกันหมดเหรอ
ยังไอ้สีไปวัดอะ
ไอ้สีมาเหรอ
นำมาครับ
มานั้นยัง
เพิ่งมาเพิ่งไปวัดเนี่ย
แล้วไอ้โตไปยัง
ไอ้โตไปตรวจตา
สวยเจ๋งสวัสดีครับ
ไปตรวจตา
เออตา
ตรวจตาที่ไหน
เขามีหมอ หมออะไรหมอฟรีหมอของหลวง
ที่ไหน
ที่สวน
สวนไหน
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะที่ไหน
อยู่ตรง เลยไอ้ตรงหอนาฬิกาตลาดใหม่
สวยเจ๋งนะครับ
อ๋อสวนนั่นน่ะเหรอ
น้องชาย
สวนนั้นอะไร
ตามอะไร
เอาตามว่าป้าหมอรู้ว่า ไป
ทำเอง
ไอ้พงมันทำมันไง
เออพงทำเองนะแล้ว
ไอ้พงมันทำมา
มันทำมาแล้วมันผลเป็นยังไง
มันบอกมันทำมาเองโทรศัพท์บอกเดี๋ยวมันทำมาเอง
แล้วครั้งนี้ไม่มีเลยอ่ะ
ทางนี้ของวัวก็ทำไปแค่อย่างสองอย่างแค่นี้
แล้วนี่มีใครนั่งไหมเนี่ย
อะไร ก็ไอ้น้องอ่ะวันนี้
แล้วมีโต๊ะเยอะนะ
ก็เพื่อนเขาอะไร
น้องมากินนะแล้วเรียกเพื่อนๆมานะ
เออ
ว่า
ก็ทำไอ้100 วันเนี่ยวันนี้มัน99 วัน100 วันแล้วนะฮะ
ไปไหว้
ไปต่อ
ครับ
ไป
อ๋อ ต้องไหว้ใหม่ไหม
อะไรไม่ได้ไปอ่ะ
ยังไม่
คืออะไรก็คือเริ่มบันทึกแล้ว
ขณะนี้ 9.35 โอ้โห
เวลาที่เหลือที่บันทึกเหลืออีก14 นาทีที่จะบันทึกได้ โอ้โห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 
แผ่นนึงมันทึกได้กี่นาที
ประมาณเกือบ30ไม่ถึง30หรอก
ไม่น้อยยังวะ
เอ้า มึงรู้ว่าบันทึกแค่ 8-9 นาทีกินไปกี่เมกอะ
เพราะมึงปรับความละเอียดเยอะเองอ่ะ
อ้าว ก็แน่นอนเนี่ย
ได้ศาลาปะ
อันเนี้ย มาศาลาไหนไม่ใช่ศาลานี่เหรอ
น่าจะใช่ก็เซฟิโลจอดอยู่อะ
ปิดหมดเลยเนี่ย
ฮะ
ปิดหมดเลยเนี่ย
เซฟิโลจอดอยู่
ได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็ไปบ้านอ่ะไปผัด
ซูซิมบนศาลานี้อะครับ
จ้ะข้างหน้าตรงนี้มันเป็นด้านหลัง
ครับ คือ วัดนะครับ วัดที่จะมาทำบุญ100 วันของ โซ้ยโกนี่รถเอนะครับรถเอ ที่พามาในวันนี้ ศาลา สามประกิตครับ อะไร
ครับขอโทษครับอย่าโกรธนะครับขอโทษครับ
โกรธทำไมไม่ได้เป็นไรสักหน่อย
อ้าวโดน
บอกให้มึงรู้เฉยๆนะ
ด่าเฉยเลย ก็บันทึกให้เห็นว่าขอโทษ ชอบด่าจริงด่า
ด่าเนี่ยไม่มีคำด่าครับหมอมึงกดอะไร
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึง
เอ้า ด่าต้องอีกอย่างหนึ่งอยากให้ด่าจริงเปล่า ว่าคำด่าเป็นยังไง นี่วัดที่เผาโซ้ยโกนะครับ นี่น้องชายจอมเปิ่นครับ เปิ่นได้ตลอดทุกเรื่อง พี่โป๊สวัสดีครับ นี่พี่โป๊ครับ โจโกสวัสดีครับไม่ใช่สวัสดีสวัสดีครับ ตาเอื้อมสวัสดี
แล้วเมื่อเช้าไปตรวจเป็นยัง
หมอว่าไงตกลง
ยี่แปะสวัสดีครับ
ยังรุ่น
ระวังเลย
ยังเริ่ม
ไล่ไปนั่งเฉยๆแล้ว
ยี่เอื้อมสวัสดีครับ
หวัดดีจ้ะ
หมอมันขี้โม้ เดินไปทำไม
พี่เปียกครับ สวัสดีครับพี่ มองกล้องหน่อยพี่เปียกเก็บภาพหน่อย <laughs> พร้อมกับทัพพี อาหารนะครับอาหารทำบุญ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หัวสวัสดีครับ พี่เปรมสวัสดีครับ คุณพ่อครับคุณพ่อกำลังจะจุดธูปไหว้พระ ธูปไหว้พระ ครับโอเค แล้วรอ สวัสดีครับ ยิ้มมองกล้องหน่อยครับ ยิ้มหน้าบาเลยครับ ดูอีโกสวัสดีครับ นี่ครับนี่น้องฝนครับ น้องฝนกับซอยซิม ไอ้ นี่อีโกฮะอีโก นี่แฟนเต้ยครับ พี่เปียครับ กำลังจัดเตรียมของนะครับทำบุญ นี่คืออาหารนะครับ ที่เตรียมไว้ถวายพระ อาหารทั้งหมดนะครับที่เตรียมไว้ถวายพระ ในวันนี้นะครับนี่คือทั้งหมดครับ มีทั้ง พะโล้ขาหมู แกงเขียวหวานลูกชิ้นผัดผักกุ้ง ทอดมันกุ้งหมูสะเต๊ะ ลาบน้ำพริกปลาทู ขนมหวานหมูทอด แล้วก็ผลไม้นะครับแล้วก็ธูปเทียนน้ำ นะครับ ตามนี้ครับตามนี้ครับ กำลังจะเริ่มนะครับงาน ทำบุญ100 วันของโซ้ยโกวครับ